นี่ใต้หลวงไม่หยุดนี่ <laughs> จังจังคลองมาจากที่เหมือนนี่
มันมัน
ฮะ
มัน โอ้ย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  เออ โอ้น้ำหยอกเลยน้ำหยอกเลย <laughs> ต้องเอายินมาได้เลยนะวะก็ไม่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 ปั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์แกกล้องมาดันนะ เดี๋ยวอะไรมัน อ่าก่อนไป ไปหน้าก่อนมาหน้าก่อน หน้าไม่มารุ่นใจ โอ้จมนัดตรงนี้ เรายินมาเลย ตั้งเปล่าตั้งเปล่านี่ตั้งรอยต้นเปล่า โอ้นวลแบบแบบเลย เบือบเบือบเลย แต่ว่าพอคุดไปรักเดียวนะว่ามันจะเป็นรังข้างหลัง ต้องเอายินมาได้
นี่มาเป็นหลังเดียว เดี๋ยวที่หน้าหน้าลงแล้ว
เตะเตะต้นเปล่าทั้งนั้นโอ้บวบบวบเป็นนั้นเลยเป็นน้ำเลยกันเดี๋ยว
อย่าไปเอามาเลยนี่
รอยลมเปล่า
มันนกมันเออมาเลย
อ่าโอ้โอ้
ว่าทีนี้จมหน้า
จมหน้าเรียบร้อยเลย
ลำไม่เหลือง
มัน <coughs> อื
ตึงเงี้ยเดียวนี่
อืมมัน
ฮะ
มัน
เออเป็นโคลนเลยอันนี้วะ
โอ้เป็นน้ำเลยนี่
ต้องต้องต้องพูดต้องพูดว่าอะไรเนี่ย
มันกับมัน ไม่ไป ตรงนี้นักเลยเป็นน้ำเลยออกน้ำเลย โอเคบายบาย มันปัดรอแล้ว <laughs> ผมมาหมดตึงนั้นแต่เดี๋ยวถ้าเกิดมีที่แตก อะไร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  อะไร เรียกแล้วเรียกแล้วเรียกแล้วไม่ลงรอยเดิมเรียกแล้วเรียกแล้วอ๋อไม่ปื้บอลแล้วบอลแล้ว บอลแล้ว พอเราเลยยาแต่เดี๋ยวเรียบร้อยเลย โอ้ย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 เลยรอลั่งลงไปแล้ว โอ้ โอ้ย